อันยองยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Loverrukk ค่ะ วันนี้ก็คือตื่นเต้นมาก เพราะว่าเลิฟจะไปทำเลสิกทุกคน เลิฟอะใส่แว่นกับใส่คอนแทคเลนส์ตั้งแต่ประมาณป .6 จนตอนนี้เลิฟกำลังจะจบปี 4 แล้ว ก็เลยคิดว่าขอมองเห็นโลกนี้ชัดแบบลืมตาตื่นขึ้นมาก็คือ โลกนี้สว่างสดใสแล้วก็ชัดเจนทุกอย่างนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนตื่นมาใช่ไหมเลิฟก็คือต้องแบบคว้าแว่นก่อนถึงจะแบบเห็นทุกอย่างว่ามันชัดนะ แต่ว่าตอนนี้เราจะไม่ละเลยความสายตาสั้นของเรา เราก็คือตัดสินใจมาทำเลสิกเลยค่ะ เพราะว่าโลกนี้จะได้สดใสยิ่งขึ้น ไปกันเลย ตื่นเต้น ถ้าเกิดถอดแว่นก็คือแบบไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น อันยองถึงแล้วนะคะ Laser Vision ก็คือที่เลิฟว่าจะทำเลสิก แต่เลิฟว่าจะขอเล่าก่อนว่าความตั้งใจและมุ่งมั่นของเลิฟก็คืออยากขับรถแบบไม่ต้องใส่แว่น ไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์เพราะแบบประสบปัญหากับการที่มันมองไม่ชัดอะทุกคน ยิ่งแบบตอนมืดๆอะก็คือเบลอโลกนี้แบบเบลอถ้าเกิดถอดแว่นก็คือแบบ ไม่เห็นแล้ว ไม่เห็น ไม่เห็นไปค่ะ เราจะไปตรวจตาการปรึกษาแพทย์แล้วก็ทำเลสิกเลย ด้วยความรวดเร็วแล้วก็ตื่นเต้นไปค่ะ ทุกคนเรามานั่งรอในห้องนะคะ ตื่นเต้นมากเลย แต่ก็คือเลิฟอะรู้แค่ว่าตัวเองอะสั้นมากขึ้น แล้วก็แบบเราเลิฟก็มีเอียงด้วย ที่เลิฟใส่เอียงในคอนแทคเลนส์คือแบบ170ตอนนี้เลิฟว่าน่าจะ200 up แล้ว
อันนี้เรารอขั้นตอนอะไรคะ
รอขั้นตอนการตรวจตาค่ะว่าแบบความโค้งตา ความสั้นระยะ
ระยะ ระยะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนแบบสายตาปกติเขาจะเห็นเป็นภาพอะไรกัน แต่ว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นภาพนั้นแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่แบบใฝ่ฝันมาเป็น10 ปี โอเคค่ะ มาที่ด่านแรกนะคะ เราจะมาวัดความโค้งของกระจกตา
ลืมตานะคะลืมตาโตๆเลยนะคะโตๆนิ่งๆไม่กระพริบตาไม่กรอกตานะคะ หลับตาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะหน้าออกได้เลยนะคะเดี๋ยวใช้เครื่องต่อไปนะคะ
มันไม่ได้เจ็บหรอทุกคน อันนี้ป่ะคะที่แบบเห็นบ้านสีแดง
ใช่ค่ะเป็นบอลลูนสีแดง
เอาบอลลูนสีแดงเคเลิฟม่วง
เอาแล้วค่ะชิดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
สะดุ้งแรงมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องเลิฟใช่ไหม ถอดเลนส์มาครบเนาะรอบนี้ เอาเป็นว่าหนูใส่เลนส์ครั้งสุดท้ายอ่ะที่จำได้เมื่อคืน
ใช่แล้ว เมื่อคืน
หมอนัดกลับบ้านไม่ให้ทำดีกว่าวันนี้ ไม่ได้นะห้ามใส่เลนแรงมาถูแทบแม่นะนี่มองลงล่าง เอาล่ะดูแล้วกระจกตาก็ยังโอเคอยู่ นะจริงๆไม่ควรใส่นะเนี่ยเมื่อวานนะตอนที่ทำเนี่ยหนูจะไม่เจ็บอะไรหรอกหยอดยาชาใช้เวลาทำข้างหนึ่งประมาณ10 นาทีเพราะฉะนั้นหนูต้องพยายามนิ่งๆน้องเลิฟต้องพยายามนิ่งๆสบายๆนะไม่น่ากลัวหรอกนะครับ
โอเคค่ะ เมื่อคืนอะเลิฟแอบใส่คอนแทคเลนส์จริงๆคือเขาห้ามใส่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ก็คือแบบแอบใส่นะคะแต่ว่าโชคดีที่แบบกระจกตาโอเคทำได้นะคะตื่นเต้นมากก็เดี๋ยวจะไปหยอดยาชาแล้วก็หยอดยาฆ่าเชื้อแล้วก็เปลี่ยนชุดโอเคค่ะไปก่อนตามไปไม่ได้นะ ค่ะ
Feel เหมือนมาทำสปาเลยนะคะ
ไม่ ช่วยด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะพรุ่งนี้โลกเราจะสดใสโลกเราจะสดใสโลกเราจะสดใส แล้ว แต่ว่าตอนนี้คือแบบหัวใจแบบหลุดออกไปแล้ว
จะนั่งค่ะ เอาโทรศัพท์ ได้ได้ เดี๋ยวนั่งตรงกลางเลยก่อนนะคะ
ต่อตาม พี่คม เป็นไงเจ็บปะ
ไม่เจ็บแต่กลัวเหมือนแบบ
ไงคะ
มันไม่ได้เจ็บแต่เหมือนกับเราต้องมีสติในการแบบจ้องไฟอ่ะเราก็แบบเหมือนช่วงหนึ่งแบบว่าโลกมันมืดไปเลยมันไม่เห็นอะไรเลยอะไรเงี้ย
มันแป๊บๆนะ
แล้วตอนนี้ก็คือเป็นแมงวัน
อืม
หลังจากนี้เขาก็คือให้กระพริบตาเบาๆแล้วก็กลับบ้านกินข้าวนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เลิฟจะมาเปิดตาแล้วเดี๋ยวเลิฟจะอัดอีกใช่
ค่ะขออนุญาตค่ะเดี๋ยวเงยหน้าขึ้นนิดนึงค่ะสำหรับฝาครอบตานะคะอันใหม่จะอยู่ในกระเป๋ายาเดี๋ยวอันนี้เจ้าที่เก็บกลับแล้วก็คืนนี้คืนแรกนะคะ
อันนี้แผลที่ทำไปเมื่อวานคือมันปิด
ปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นแผลไม่ได้แผลค่ะมันสมานตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ไปแล้ว ฮัลโหลทุกคนตอนวันนี้ครบ7วันกับการมองเห็นชัดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป recheck กับหมออีกรอบหนึ่งว่าแบบ
เป็นไงบ้างหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปดีไหม
โอเคค่ะแต่ว่าเหมือนแบบแสงยังแบบสู้แสงไม่ค่อยได้
ดีมาก ยังรู้สึกจ้าๆอยู่ใช่ไหม
ใช่
มันเป็นอาการตาแห้ง มาเดี๋ยวหมอดูนิดนึงไม่เป็นไรหรอกอาทิตย์แรกมันจะมีแห้งได้นะครับ โอเคอยากล้างหน้าหรือยัง
อยากแล้วค่ะ
อยากล้างหน้าเต็มที่แล้วอนุญาตให้ล้างหน้าได้แล้วสระผมได้น้ำเข้าตาได้
ใช่ค่ะ แต่งหน้าได้
แต่งหน้าได้
โอเคโอเค
นะมีแห้งนิดนึงเป็นเรื่องปกติ ก็ไม่น่าเป็นห่วงสายตาหนูก็คือชัดแล้วเหมือนคนปกติที่ไม่มีสายตาสั้น
ค่ะ
แต่ว่าวัดสายตาละเอียดรอบหน้าเราวัดให้อีกที
ได้ค่ะ
เนาะ
ได้
โอเคเรียบร้อยดีมากไม่น่าเป็นห่วงเลยของหนูถือว่าดีนะ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็คือประมาณเกือบเดือนแล้วที่เลิฟทำเลสิกมา แล้วก็พาพี่กู้มานั่งรถเลิฟขับแบบว่าไม่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็จะพาไปทำกิจกรรมก็คือเดี๋ยวจะไปทดสอบสายตา ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแบบว่าลานกิจกรรมที่จะทดสอบสายตาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มกันที่อย่างแรกก็คือเทนนิส
เออ
นั่นเอง
เธอแม่นขนาดไหนเลิฟ
ก็แม่นอยู่
เออ
กำลังมาแล้วแม่ ก็แม่นอยู่ ก็แม่นอยู่
Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Dollar or something. Get you a dollar or something. Something. Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Dollar something.
หมดแล้ว
Get you a dollar or something.
ได้ว่ะ
Something. Why you be all on
เออเออเออไงเมื่อกี้ประมาณ
โดนทุกลูก
เออเป็นไงพอได้ใช้สายตาระยะไกล
มันดี มันแบบว่าเห็นลูกแบบว่ามาแล้วนะกี่องศาตีอะไร
เออ เออ เอออยากเช็คสายตาด้วยอะไรต่อไป
เบสบอลไม่เคยเล่น
ต่อ go
ไม่ใช่ทางเห็นลูกแต่แค่ตีไม่โดน ก็คือตีไม่โดนคือเดือความแม่นตัวเอง
เออใครอาจจะไม่รู้เพราะว่าเลิฟไม่ชอบทำกิจกรรมที่เหนื่อย
ใช่เป็นคนไม่ค่อยสู้
แต่ถ้าลูกค้าเข้าบอกเลิฟคะไปวิ่งให้หน่อยอันนี้ได้ไหมคะ
ไหวค่ะ10 รอบก็ได้ แต่ทีนี้ตอนเที่ยงก็ได้เหมือนกัน
แต่ว่าถ้าให้ไปเอง
ก็คือ ไป
อุ๊ยอันนี้เหมาะกับเลิฟสุดเลย อันนี้ตั้งแต่เล่นมาคือเลิฟอันนี้ได้สุด
อันนี้ได้สุดเข้ากับเลิฟที่สุด
เออ เออปกติปาเป้าอยู่แล้วปะ
ปกติจะไปแบบปาโป่งตามงานวัด
10เป้าโดนไปกี่เป้า
สักสอง
เลิฟ
ซ้อมไงซ้อม
เอาแล้ว
เอาแล้ว
อุ๊ย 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 บุญบาปบุญบาป
สายตาดี
เธอมีฝีมืออยู่นะ
แต่รู้สึกว่าดีกว่าครั้งที่แล้วที่มา
จริงปะ
ใช่
เลิฟ
โมเยอะ
ตั้งใจจริงปะเนี่ย นี่เป็นไง เออ
แต่รู้สึกว่าดีกว่าครั้งที่แล้วที่มา
เออ สุดท้าย
จากสุดท้าย
เอาตรงไหนดี เอาตรงไหนดี
วงตรงกลางสักวง
เออ เออ เออ
เอาสิ
เอาสิ เออเอาสิ เอาสิ เออเอาสิเอาสิ
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยตาหรือเหนื่อยเก็บ
เหนื่อยเก็บ
<laughs>
กระจายไปทั่วเลย
เออ
แล้วนะคะกับการทดสอบสายตากับโลกใหม่อันแบบว่าสดใสชัดเจนของเลิฟถึงจะปาเป้าไม่โดนแต่ก็คือเห็นนะว่าแบบเป้าอยู่ตรงไหน
เออ
มันอยู่ที่ตัวเลิฟ
เออ
โอเคค่ะวันนี้ bye bye แล้วนะคะก็เป็นคลิปแรกละกันที่
เออ
โลกเลิฟสดใสแบบว่ากว่าที่เคยแล้วก็ในคลิปต่อๆไปโลกเลิฟก็คือจะสดใสแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เลิฟทำอะไรแบบโลกสดใสแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ
เออ <laughs>
โลกนี้มันช่างชัดเจนเลย ไปแล้วบ๊ายบาย
จะ โอเค บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอเค